Jomyut novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 629 การประชุมของบุตรแห่งพรหม แผนผังราชันหมื่นโลกเปิด ด้วยพลังของเหรียญตรามรดกของราชาผู้สังหารอมตะทั้งสามร่างโคลนอมตะของหยางฉีมีพลังมากกว่าที่ชายหนุ่มในชุดเหลืองเคยเป็นแม้แต่ผู้ทำลายล้างแห่งเต๋าขั้นที่ 9 ก็ไม่สามารถคุกคามเขาได้ ขณะที่เขาดื่มด่ำกับพลังแห่งการสังหารอมตะประตูก็ปรากฏขึ้นเหนือหัวของเขาซึ่งเป็นทางผ่านไปยังแผนผังราชันหมื่นโลก ศิษย์พี่คนโตพี่ชายคนที่สองร่างโคลนพูดตอนนี้ข้าจะทิ้งระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์ไว้ในมือเจ้าแล้วข้าจะไปที่แผนผังราชันหมื่นโลกเพื่อค้นหาความโชคดีและหวังว่าจะเป็นแกนหลักของแผนผังถ้าข้าได้รับแกนหลักนั้นในที่สุดข้าก็ควบคุมแผนผังทั้งหมดได้หลักฐานของระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์นั้นปลอดภัย ดังนั้นหากเจ้าพบปัญหาใดๆก็แค่ตามหาจักรพรรดินีหยกน้ำแข็งแม้ว่าเธอมักจะยุ่งกับเรื่องสำคัญแต่เธอก็จะทำทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อช่วยที่นี่ ด้วยเหตุนี้ร่างโคลนจึงลอยขึ้นไปบนทางเดินและหายไปในแผนผังราชันหมื่นโลก นอกเหนือจากการค้นหาสมบัติทั่วไปแล้วร่างโคลนยังมองหาส่วนอื่นๆของวังสวรรค์ที่โศกเศร้าและเครื่องรางงูของจักรพรรดิอีกด้วย เมื่อพิจารณาว่าร่างโคลนสามารถเข้าและออกจากผังราชันหมื่นโลกได้อย่างอิสระแล้วมันจึงสมเหตุสมผลอย่างยิ่งที่เขาจะดำเนินการค้นหาดังกล่าวด้วยตัวเขาเองปล่อยให้ตัวตนที่แท้จริงของเขามีอิสระที่จะไปสนใจเรื่องอื่น ตอนนี้ตัวตนที่แท้จริงของเขาอยู่ในโลกอมตะของพราหมณ์ในหอคัมภีร์แม้ว่าเหรียญมรดกทั้งสามจะไม่ได้อยู่ในความครอบครองของเขาแต่เขาและร่างโคลนของเขามีความเชื่อมโยงอย่างแยกไม่ออก ดังนั้นจึงเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาที่จะเข้าสู่แผนผังราชันหมื่นโลกหากจำเป็นเขาสามารถให้ร่างโคลนของเขาเปิดทางจากข้างในได้ การบ่มเพาะบนชั้นสองของหอคัมภีร์ดำเนินไปเป็นเวลา1 ปีเต็มนั่นคือระยะเวลาที่ฮูลาตูได้รับการตรัสรู้ที่เขาต้องการจากพลังแก่นแท้ทั้ง5ขั้นตอน เมื่อกระบวนการเสร็จสิ้นเขาหายใจออกและลำแสงแห่งเทพเจ้าสามสายก็พุ่งออกมาจากปากของเขาเต้นเป็นจังหวะด้วยพลังปราณที่สำคัญของไฟน้ำและไม้ หากเรื่องนี้หลุดออกไปตำแหน่งของเขาในบุตรแห่งพรหมจะสูงขึ้นอย่างมากและกลุ่มของเขาจะได้รับประโยชน์อย่างมาก ทั้งฮูลาตูและฮูหยานเหมิงมาจากกลุ่มขุนนางในโลกอมตะของพราหมณ์ยกเว้นว่ากลุ่มนั้นยังห่างไกลจากการเป็นหนึ่งในกลุ่มที่มีอำนาจมากที่สุดแต่ด้วยสองบุตรแห่งพระพรหมผู้ทรงพลังเช่นนี้ทุกสิ่งย่อมแตกต่างออกไป ที่กล่าวว่าหยางฉีไม่มีแผนที่จะช่วยตระกูลหูเขาไม่สนใจแม้แต่น้อยว่าพวกเขาจะอยู่รอดหรือเติบโตหรือไม่และไม่มีความปรารถนาที่จะรวมภารกิจของเขาไว้กับพวกเขา มาเลยไปกันเถอะตอนนี้เราเสร็จสิ้นการบ่มเพาะของเราแล้วถึงเวลาสร้างฉากและเริ่มไต่ระดับด้วยเหตุนี้หยางฉีและฮูลาตูจึงออกจากหอคัมภีร์ ก่อนออกเดินทางหยางฉีรู้สึกอยากกลับไปดูว่าชั้น3เป็นอย่างไรแต่แล้วเขาก็ใช้วงล้อแห่งโชคชะตาและได้รับคำเตือนอย่างหนักแน่นว่าอย่าทำตามความคิดนี้มันอันตรายเกินไป เห็นได้ชัดว่าชั้น3มีความลับที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่กล่าวกันว่าชั้นที่3มีงานเขียนโบราณจากกองทัพแห่งทวยเทพรวมถึงความทรงจำคำพยากรณ์และบันทึกทางประวัติศาสตร์ สิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อหยางชีแต่ในเวลาเดียวกันเขาจะไม่มีวันละเลยคำเตือนของวงล้อแห่งโชคชะตาต่อมาเมื่อเขามีพื้นฐานการบ่มเพาะที่สูงขึ้นและควบคุมสถาบันพราหมณ์ชั้นที่3ของหอคัมภีร์จะต้องอยู่ในรายชื่อจุดหมายปลายทางของเขาอย่างแน่นอน ข้าสงสัยว่ามีลูกหลานของพรหมคนอื่นที่มีกฎที่ไม่เหมือนใครหรือไม่หยางชีคิดถ้ามีข้าสงสัยว่ามีจำนวนมากที่กล่าวว่าโดยพื้นฐานแล้วลูกหลานของพรหมควรมีกองกำลังที่ยอดเยี่ยมที่สุดของพันธมิตรโลกอมตะ 36,000 และพวกเขาทะเลาะกันยิ่งกว่าเจ้าชายในอาณาจักรมนุษย์เสียอีก ถ้าข้าพบคนที่มีร่างกายที่ไม่เหมือนใครและเกิดการต่อสู้ขึ้นข้าจะฆ่าพวกเขาและกลืนกินพลังของพวกเขาอย่างแน่นอนและคนแรกในรายชื่อของข้าคือพรหมที่ปราดเปรื่อง ในช่วงปีที่เพิ่งผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นภายในสถาบันพราหมณ์โดยทั่วไปแล้วเวลาไม่ใช่สิ่งที่ผู้คนในโลกอมตะกังวลตราบใดที่โลกอมตะนั้นไม่ถูกทำลายผู้คนในนั้นก็จะไม่ตายและแม้ว่าพวกเขาจะไม่ตายในทางเทคนิคแต่โดยพื้นฐานแล้วพวกเขาก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้ตลอดไป สำหรับบุคคลเหล่านี้เวลาผ่านไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเป็นสิ่งที่พวกเขาเคยชินบางครั้งคนจะนั่งสมาธิเป็นพันปีปีเดียวก็เหมือนดีดนิ้ว หลังจากออกจากหอคัมภีร์แล้วหยางฉีก็ตัดสินใจไปทัวร์สถาบันพราหมณ์และทำความคุ้นเคยกับแผนผังของมัน ท้ายที่สุดเขารู้ว่านอกจากจะสร้างจากสมบัติเทพเจ้าแล้วความลึกของสถาบันยังมีรูปลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์ของสวรรค์อันน่าภาคภูมิใจซึ่งน่าจะช่วยได้มากในการระบุตำแหน่งที่เขาอยู่ บูม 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 ก่อนที่หยางฉีจะเริ่มค้นหาเสียงกลองดังสนั่นก้องไปทั่วอากาศและในขณะเดียวกันเสียงโบราณก็ดังขึ้นจากเหรียญประจำตัวของเขา ลูกหลานของพระพรหมทุกคนจะมารวมกันที่จัตุรัสหลักเพื่อประชุม100 ปีของเจ้าทุกคนต้องเข้าร่วม ในระหว่างการประชุม100 ปีของเหล่าบุตรแห่งพระพรหมความสามารถสูงสุดจะถูกเปิดเผยจะมีการแจกรางวัลภารกิจและภารกิจใหม่จะได้รับมอบหมาย หัวใจของหยางฉีเริ่มเต้นแรงเล็กน้อยในขณะที่เขามุ่งหน้าไปยังจัตุรัสหลักมันเป็นระนาบแห่งการดำรงอยู่ขนาดมหึมามีที่นั่งที่มีหมายเลขตรงกับหมายเลขประจำตัวของบุตรแต่ละองค์ของพระพรหมหยางฉีและฮูลาตูอยู่ในตำแหน่งสุดท้ายซึ่งระบุได้ชัดเจนว่าพวกเขาเป็นบุตรคนใหม่ล่าสุด ไม่นานนักพลังปราณมหาศาลก็แผ่ปกคลุมทั่วทั้งจัตุรัสทำให้ดูเหมือนว่ากองทหารของทวยเทพได้มาถึงแล้วพวกเขาเป็นบุตรของพระพรหมบางคนมีคำใบ้ถึงความเป็นพระเจ้าที่ไม่มีวันตายบนตัวพวกเขาอย่างชีสามารถสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของคนที่มีกฎที่ไม่เหมือนใครแม้ว่าเขาจะไม่แน่ใจว่าพวกเขาเป็นใครก็ตามเมื่อบุตรพรหมทั้งหมดมารวมกันณที่แห่งเดียวต่างก็เปล่งพลังที่สั่นคลอนโลกได้ มีประมาณ 100,000 คนและใช้เวลารวบรวมเพียง1 ชั่วโมงสั้นๆน่าเสียดายมีคนจำนวนมากเกินกว่าที่หยางฉีจะประเมินออร่าทั้งหมดของพวกเขาได้อย่างเต็มที่ เห็นได้ชัดว่าบุตรแห่งพระพรหมแต่ละคนมีตำนานของตนเองมีประวัติที่มีสีสันเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ดูเหมือนนิทานปรำปรา เหลือเชื่อหยางฉีคิดบุตรแห่งพระพรหมเหล่านี้เพียง 10,000 คนก็มากเกินพอที่จะทำลายระบบดาวเคราะห์ของจักรพรรดิไททันและระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์ในความเป็นจริงอาจมีเพียงไม่กี่พันคนเท่านั้นที่จะทำได้ และหากบุตรของพระพรหมเหล่านี้ร่วมมือกันต่อต้านเขาเขาจะไม่มีโอกาส ตอนนี้เขารู้สึกดีใจที่ได้ซ่อนตัวอยู่ที่นี่และไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใครถ้าจัดการบุตรพรหมไม่ได้จะจัดการกับพวกชราอย่างไร ขณะที่เหล่าบุตรแห่งพระพรหมนับแสนมารวมตัวกันบางคนปลดปล่อยโลกเล็กๆของพวกเขาและคนอื่นๆก็กวัดแกว่งสิ่งของเทพเจ้าเห็นได้ชัดว่าพวกเขาพยายามแสดงให้น่าประทับใจ เมื่อมองไปรอบๆอย่างชีระบุคนอย่างน้อย 2-3 คนที่เขาไม่คิดว่าจะสามารถเอาชนะในการต่อสู้ได้ ไม่จำเป็นต้องประหม่าเขาบอกตัวเองข้ายังคงรวบรวมพลังของข้ายิ่งกว่านั้นร่างโคลนของข้าอยู่ในแผนผังราชันโลกนับไม่ถ้วนและในที่สุดข้าก็สามารถใช้สิ่งงอนั้นเป็นอาวุธได้เช่นกันเมื่อข้าไปถึงระดับขุนนางอมตะข้าสามารถใช้การเสียสละอย่างชาญฉลาดได้แล้วลูกหลานของพระพรหมเหล่านี้จะเป็นเชื้อเพลิงสำหรับการบ่มเพาะของข้า เขาเก็บพลังปราณของเขาไว้แน่นแน่นอนว่าเขาไม่ต้องการให้ใครรู้เกี่ยวกับความก้าวหน้าที่เขาได้ทำกับวิชาพลังปราณขั้นเทพทั้ง5ขั้น และเขาก็หลับตาลงและนึกภาพแผนผังราชันหมื่นโลก มันมีขนาดใหญ่กว่าพันธมิตรโลกอมตะ 36,000 คนทั้งหมดแขวนอยู่ที่ไหนสักแห่งในระนาบการดำรงอยู่ที่ไม่รู้จักเมื่อพิจารณาถึงการเปลี่ยนแปลงล่าสุดเป็นร่างโคลนอมตะของเขามันดูเหมาะสมที่สุดที่จะเรียกเขาว่าร่างโคลนสังหารอมตะตอนนี้ร่างโคลนนั้นอยู่ในแผนผังราชันหมื่นโลกค้นหาสมบัติและสิ่งของจากพระเจ้าและต่อสู้กับอมตะที่เขาพบเจอ มีปรมาจารย์ระดับสูงหลายคนติดอยู่ข้างในแต่ตอนนี้ร่างโคลนของหยางฉีกำลังตามล่าพวกเขาและฆ่าพวกเขาเพื่อให้แน่ใจว่าผลประโยชน์ภายในแผนผังจะไม่สูญเปล่ากับคนนอก ขณะที่ร่างโคลนพบสมบัติเทพเขาจะทำลายมันลงและส่งความเป็นพระเจ้าผ่านความว่างเปล่าไปให้หยางฉีเพื่อปรับปรุงฐานการบ่มเพาะของเขา ทันใดนั้นหยางฉีรู้สึกว่าวงล้อแห่งโชคชะตาของเขาสั่นสะเทือนราวกับว่ามีอันตรายร้ายแรงบางอย่างกำลังใกล้เข้ามาตัดการเชื่อมต่อของเขากับร่างโคลนอย่างรวดเร็วเขามองไปรอบๆอย่างสงสัยทุกอย่างเริ่มสั่นสะเทือนจู่ๆบุตรของพรหมก็รู้สึกเหมือนเป็นทุกข์ เทพเจ้ามาแล้ว ตอนที่630กองปรมาจารย์ พลังปราณที่เต้นเป็นจังหวะเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเป็นสายธารแห่งสัญลักษณ์เวทมนต์อันศักดิ์สิทธิ์สว่างไสวราวกับดอกไม้สวรรค์ที่พลิ้วไหวในอากาศแม้ว่าพวกเขาจะไม่ตายแต่พลังเทพที่พวกเขามีอยู่ทำให้พวกเขาดูเหมือนมาจากเทพจอมปลอม บอกตามตรงว่าบางครั้งระดับเทพเจ้าถูกเรียกด้วยชื่ออื่นระดับเสมือนพระเจ้า กล่าวอีกในหนึ่งบุคคลดังกล่าวไม่ใช่เทพที่แท้จริงแต่เป็นเทพที่แอบอ้างที่กล่าวว่าแม้แต่เทพปลอมก็ยังสามารถปะทะกับเทพที่แท้จริงได้และมีพลังมากพอที่จะทำลายสวรรค์และดับโลก หยางฉีรู้ว่าเขาสามารถต่อสู้กับเทพเจ้าบางตัวได้แต่ระดับเทพเจ้าถูกแบ่งออกเป็น9ฝ่ายซึ่งแต่ละฝ่ายนั้นเหนือกว่าก่อนหน้านี้อย่างมากสำหรับระดับเทพเจ้าที่เขาสามารถต่อสู้กับเทพเจ้าได้นั้นหยางฉีไม่แน่ใจเขาจะต้องไปถึงระดับนั้นด้วยตัวเองก่อนที่จะมีความคิด นี่คือพลังของระดับเทพเจ้าเหรอดอกไม้สวรรค์เหล่านั้นเป็นเหมือนโลกของพวกเขาเองโลกภายในโลกวัฏจักรที่ไม่มีที่สิ้นสุด ดอกไม้สวรรค์ให้กำเนิดโลกต่างๆซึ่งทำให้เกิดโลกมากขึ้นสร้างวัฏจักรที่ไม่มีวันจบสิ้นซึ่งเหนือกว่าดอกไม้อมตะทั่วไป วิส เหนือเหล่าบุตรของพระพรหมร่างโบราณขนาดมหึมาปรากฏขึ้นมีดวงตาดุจดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ซึ่งเพียงการจ้องมองก็ดูเหมือนจะสามารถทะลุทะลวงจิตวิญญาณของผู้ที่เขามองดูได้ สวัสดีปรมาจารย์บุตรแห่งพระพรหมกล่าวพลางย่อเข่าลงถวายบังคมหยางฉีไม่มีความปรารถนาที่จะดึงดูดความสนใจของเทพเจ้า ดังนั้นเขาจึงปฏิบัติตาม แน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องหายากที่บุตรแห่งพรหมจะเก็บความลับและมีออร่าที่แปลกและไม่ธรรมดาหัวหน้าเผ่าดูเหมือนจะไม่สนใจที่จะมองดูพวกเขาอย่างใกล้ชิดและขณะที่พวกเขาคุกเข่าลงเขาก็พยักหน้าเห็นด้วย ลุกขึ้นเขาพูด ครับท่าน ลูกหลานหลายคนของพรหมอีกครั้งหันไปใช้ความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ต่างๆด้วยความหวังว่าจะโดดเด่นบางตัวกลายเป็นล่องหนบางตัวเริ่มไร่รำด้วยพลังเวทมนต์ต่างๆและบางตัวก็ยืนอยู่ที่นั่นอย่างสงบ ขอต้อนรับสู่การประชุม100 ปีของลูกหลานพรหมปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่กล่าววันนี้การรับใช้สถาบันล่าสุดของเจ้าจะได้รับการประเมินและเจ้าจะได้รับภารกิจใหม่การประชุมวันนี้ไม่มีอะไรผิดปกติ ดังนั้นข้าจะไม่เข้าไปอธิบายที่ไม่จำเป็นใดๆใช่ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่บุตรแห่งพรหมทั้งหลายกล่าวว่าได้โปรดมาเริ่มกันเลย ท่านเป็นหัวเรือใหญ่ในสมาคมพราหมณ์เป็นสาวกชั้นยอดที่จะเป็นผู้นำในองค์กรของเราในที่สุดแม้กระทั่งตอนนี้ตำแหน่งของเจ้าก็ยังเหนือกว่าสาวกทั่วไปจำนวนนับไม่ถ้วนที่อยู่ข้างนอก เจ้าสามารถเข้าถึงทรัพยากรที่มีอยู่มากมายและสามารถฝึกฝนความสามารถที่โดดเด่นทุกประเภทที่ปกติแล้วจะเก็บเป็นความลับ อย่างไรก็ตามยิ่งเจ้ามีประสบการณ์และความแข็งแกร่งมากเท่าไหร่เจ้าก็ยิ่งมีความรับผิดชอบมากขึ้นเท่านั้น เจ้าได้รับมากขึ้นแต่เจ้าต้องให้มากขึ้นเป็นการตอบแทนนั่นคือเหตุผลที่ทุกๆ100 ปีเจ้าได้รับการประเมินและขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ว่าจะให้รางวัลหรือลงโทษตอนนี้เราจะเริ่มประกาศความสำเร็จของเจ้า เมื่อคำพูดออกจากปากของเขากระแสพลังก็พัดผ่านเหล่าบุตรแห่งพรหมซึ่งยังคงนิ่งสนิทภายในพลังปราณนั้นเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าและพวกเขารู้ว่าใครก็ตามที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานที่เหมาะสมจะถูกลงโทษทันที หยางฉีสามารถรู้สึกถึงแรงกระดันมหาศาลและรักษาออร่าที่แท้จริงของเขาไว้อย่างแน่นหนาเพื่อป้องกันไม่ให้เทพเจ้าสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติเกี่ยวกับตัวเขา บัญชีแยกประเภทขนาดมหึมาปรากฏขึ้นในมือของเทพเจ้าพร้อมกับปากกาขนนก พรหมไหมสะท้อนก้าวไปข้างหน้า รับทราบนายท่าน ร่างหนึ่งลอยขึ้นจากหมู่พรหมคนคนนี้ดูไม่เกรงกลัวเทพเจ้าและในความเป็นจริงแล้วใกล้เคียงกับเขาในการฝึกฝนนี่คือร่างอันดับหนึ่งในตำนานของบุตรพรหมเธอฝึกฝนทักษะพลังปราณขั้นเทพ4ใน5ขั้นซึ่งหมายความว่าแม้ว่าเธอจะไม่สามารถเปรียบเทียบกับหยางฉีได้แต่เธอก็เหนือกว่าคนอื่นอย่างมากมาย เธอแข็งแกร่งหยางฉีคิดแข็งแกร่งจนข้าไม่อาจฆ่าเธอได้ในการต่อสู้พรหมไหมสะท้อนเป็นหญิงสาวสวยแต่เธอสวมเสื้อผ้าทหารแต่นั่นไม่ได้ทำอะไรเพื่อปกปิดความดูดีหรือรูปร่างที่บอบบางของเธอในเวลาเดียวกันเธอก็มองออกไปอย่างเย็นชาซึ่งทำให้เธอดูห่างเหินและบางทีก็หลงตัวเองยิ่งมีความเกี่ยวข้องมากขึ้นหยางฉีมั่นใจว่าเธอมีร่างกายที่ไม่เหมือนใคร เมื่อวงล้อแห่งโชคชะตาหมุนเขาก็ตระหนักว่าเธอมีออร่าแห่งการรู้แจ้งเกี่ยวกับเต๋าอันยิ่งใหญ่และดูเหมือนเธอเชื่อมโยงกับกฎมหัศจรรย์แห่งสวรรค์และโลกอย่างมีเอกลักษณ์ราวกับว่าเธอเชื่อมโยงโดยตรงกับโลกอมตะรอบตัวเธอและจักรวาลโดยรวม เธอคือพุทธะเขาคิดว่าชั้นสองของหอคัมภีร์มีข้อมูลมากมายที่เขียนโดยปรมาจารย์เทพเจ้ารวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับกฎพิเศษต่างๆที่มีอยู่ด้วยเหตุนี้หยางฉีจึงรู้ว่าผู้รู้แจ้งนั้นเหนือกว่าผู้เคลื่อนสวรรค์มาก ตลอดหลายปีที่ผ่านมามีการระบุกฎที่ไม่ซ้ำกันทั้งหมด 3,000 ฉบับซึ่งทั้งหมดนั้นทรงพลังเป็นพิเศษไม่ทางใดก็ทางหนึ่งตัวเลขดังกล่าวเป็นตัวแทนของการดำเนินการและหลักการของเต่าผู้ยิ่งใหญ่ 3,000 องค์ แน่นอนกฎบางประเภทได้รับการจัดอันดับสูงกว่าประเภทอื่นๆตัวอย่างเช่นผู้ไร้ชะตากรรมได้รับการพิจารณาให้อยู่ใน3อันดับแรก คนในอนาคตและคนในอดีตไม่ได้อยู่ใน10อันดับแรกด้วยซ้ำและไม่ใช่คนที่กลับชาติมาเกิดในทางตรงกันข้ามผู้รู้แจ้งอยู่ใน10อันดับแรกอย่างแน่นอนพวกเขาสามารถเชี่ยวชาญเทคนิคเต๋าหรือทักษะพลังปราณใดๆโดยไม่ต้องมีคำแนะนำใดๆเพียงแค่ดูเท่านั้นไม่ว่าพวกเขาจะฝึกฝนแบบใดมันจะเป็นไปอย่างราบรื่นและพวกเขาจะไม่เสี่ยงต่อการเบี่ยงเบนการฝึกฝนไม่ว่าในกรณีใดๆเหลือเชื่อผู้รู้แจ้งคนหนึ่งมันแย่มากที่ไม่มีบุคคลนิรันดร์กาลบุคคลแห่งโชคหรือบุคคลแห่งกาลเวลาคนแบบนั้นเท่านั้นที่จะมีโอกาสจัดการกับข้าได้ นั่นเป็นความจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่โชคดีและนิรันดร์ที่น่าสะพรึงกลัวนั่นคือประเภทกฎอีก2ประเภทที่ครอบครอง3อันดับแรกกับผู้ไร้ชะตากรรมและเป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่าพวกเขาจับคู่กันอย่างไรในแง่ของจุดสูงสุดไม่น่าแปลกใจเลยที่สวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจตั้งใจที่จะกลืนกินหยางฉี แม้แต่รูปแบบกฎประเภทใดประเภทหนึ่งก็เพียงพอแล้วที่จะครอบครองสวรรค์และโลกทั้งหมดและทำให้รูปแบบหนึ่งอยู่ยงคงกระพัน พรหมไหมสะท้อนเจ้าทำได้ดีในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเจ้าประสบความสำเร็จในภารกิจที่เจ้าได้รับมอบหมายเมื่อ100ปีก่อนโดยไปยังโลกอมตะอันดับ7ที่สีฟ้าสังเวยสวรรค์และขโมยสมบัติของปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่โอสถแห่งอรุณซึ่งเป็นยาลูกกรทองคำพลังปราณชีพแห่งสวรรค์ เจ้ายังได้ช่วยชีวิตหนึ่งในผู้อาวุโสที่สำคัญสำหรับการรับใช้อันทรงเกียรติของเจ้าเจ้าจะได้รับรางวัลเป็นสมบัติเทพเจ้าเก้าเมฆเทพเหนภารวมถึงการเติมพลังปราณที่แท้จริงของเทพเทพเจ้านอกจากนี้เจ้าสามารถใช้เวลา1เดือนในการฝึกฝนการบ่มเพาะบนชั้น3ของหอคัมภีร์ บุตรคนอื่นๆของพรหมหลายคนตกใจอย่างเห็นได้ชัดกับรางวัลแต่เมื่อพวกเขาคิดว่าพรหมไหมสะท้อนจะต้องยากเพียงใดในการทำสิ่งที่เธอมีให้สำเร็จพวกเขาก็ตระหนักว่ามันสมเหตุสมผลการไปยังโลกอมตะอันดับที่7เพื่อขโมยยาลูกกรทองคำจากเทพเจ้าประหลาดนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ขอบคุณมากปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ พรหมไหมสะท้อนกล่าวเมื่อรับรางวัลแล้วเธอก็กลับไปนั่งที่เดิมที่นั่นพลังปราณที่แท้จริงไหลรอบตัวเธอราวกับใยไหมห่อหุ้มเธอเป็นรังไหมที่สวยงามแพรวๆพรหมสงครามสันติภาพปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่กล่าวต่อในการตอบสนองชายหนุ่มร่างผอมก้าวไปข้างหน้าอย่างลังเลเกือบจะตัวสั่นขณะที่เขาทรุดตัวลงคุกเข่า พรหมสงครามสันติภาพเจ้าเป็นหนึ่งในชนชั้นสูงในหมู่ลูกหลานของพรหมน่าเสียดายเจ้าทำภารกิจล่าสุดของเจ้าไม่สำเร็จเจ้าได้รับมอบหมายให้แทรกซึมเข้าไปในโลกอมตะอันดับ6สวรรค์แห่งพุทธเปลวเพลิงที่อุกอาจยิ่งกว่านั้นเจ้ากลายเป็นคนบ้าและฆ่าผู้ตรวจการที่ถูกส่งมาเพื่อตรวจสอบความคืบหน้าของเจ้า จากนั้นจึงใส่ร้ายคนอื่นเพื่อก่ออาชญากรรม คำพูดของผู้เฒ่าเทพเจ้าเป็นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดใส่ชายหนุ่มที่สั่นเทา ไม่เขาร้องให้ข้าไม่ได้ฆ่าผู้คุมสอบคนอื่นทำและมีเหตุผลที่ดีที่ข้าทำภารกิจล้มเหลว เจ้าคิดว่าจะปิดบังความจริงจากพวกเราได้หรือโดยที่เราจะไม่พบว่าแท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นนั่นเป็นเรื่องตลกถ้าข้าเคยได้ยินมาปรมาจารย์เทพเจ้ายิ้มอย่างเย็นชาอาชญากรรมของเจ้าไม่สามารถให้อภัยได้ข้าขอตัดสินประหารชีวิตเจ้า บูม แรงกดดันมหาศาลถามเข้ามาและพรมสงครามสันติภาพระเบิดเป็นควันสีเลือดและคราบเลือดมันเริ่มดิ้นและกระตุกในทันทีราวกับว่ามันต้องการที่จะดึงกลับเข้าด้วยกันแต่ก่อนที่มันจะทำได้เปลวไฟก็ปะทุขึ้นและเผามันให้สิ้นซากเสียงกรีดร้องอันน่าสมเพชดังขึ้นแต่ปรมาจารย์เทพเจ้ากลับเพิกเฉย ในที่สุดเสียงกรีดร้องก็ดับลงสิ่งที่เหลืออยู่ของพรหมพิษวอคือเม็ดภายในที่แวววาวซึ่งปรมาเจ้าเปลี่ยนให้กลายเป็นยาลูกกรอย่างรวดเร็ว คนอื่นๆต่างก็ตัวสั่นเหมือนจักจักจักจันในฤดูหนาวระดับความโหดเหี้ยมที่แสดงออกมานั้นเกินกว่าที่หยางฉีคาดการไว้ลูกหลานของพรหมเป็นปรมาจารย์และอัจฉริยะแต่หนึ่งในนั้นถูกสังหารโดยปราศจากความเมตตาแม้แต่น้อย พรหมที่ปราดเปรื่องปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่เรียกพรหมที่ปราดเปรื่องเป็นผู้เคลื่อนสวรรค์ที่หยางฉีได้ต่อสู้บนชั้นสองของหอคัมภีร์เจ้าทำได้ดีมากเจ้าทำภารกิจค้นหาซากปรักหักพังของอารยธรรมที่สาบสูญสำเร็จแล้วมันเป็นภารกิจที่ยากและอันตรายมากและสำหรับส่วนหนึ่งของซากปรักหักพังที่เจ้ากู้คืนมาได้ เจ้าจะได้รับรางวัลเป็นยาลูกกรที่สร้างจากซากของสงครามสันติภาพของพรหมหลอมรวมศาสตร์แห่งพลังปราณที่เขาฝึกฝนและโชคชะตาของเขาตลอดจนความสามารถอันสูงส่งและพลังปราณอันเป็นแก่นสารของเจ้าเองจะดีขึ้นอย่างมาก ขอบคุณมากปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่พรหมที่ปราดเปรื่องรับยามาจากนั้นเขาก็หันไปส่งสายตาดุร้ายไปยังหยางฉีและ ฮูลาตู ดังนั้นสิ่งต่างๆจึงดำเนินไปปรมาเจ้าสำรวจชื่อทั้งหมดไม่ว่าจะให้รางวัลหรือลงโทษบุตรต่างๆของพรหมเห็นได้ชัดว่าในสมาคมพรหมนั้นไม่มีใครหลีกพ้นกฎได้ หยางฉียังเห็นได้ชัดว่าเหรียญประจำตัวที่ลูกหลานของพระพรหมถือว่ายังทำหน้าที่ตรวจสอบการกระทำของพวกเขาด้าวยอที่กล่าวว่าเขาไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้สายฟ้าทำลายล้างความว่างเปล่าแห่งชีวิตและความตายของเขาสามารถใช้สร้างภาพลวงตาที่จะหลอกแม้กระทั่งเหรียญประจำตัวนั้น เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงจนกระทั่งผู้อาวุโสสูงสุดเริ่มมอบหมายภารกิจใหม่ในที่สุดภารกิจหนึ่งดึงดูดความสนใจของหยางฉีในทันที พรหมผู้ลือชื่อแห่งเดรกพรหมจันทราเยนหัวเหมิงซินโจต้าทงอเฉินต้าเจ้าทั้งห้าได้รับมอบหมายให้เดินทางไปยังสวรรค์ของจักรพรรดิไททันและตรวจสอบสิ่งรบกวนล่าสุดระบุผู้กระทำผิดและฆ่าพวกเขาทั้งหมดเข้าใจใช่ไหม เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ